الآن.
آن لها تعود
وتهز
أركان الوجود،
الآن.
آن لها تعود
وتهز
أركان الوجود،
الآن.
آن لها تعود أركان الوجود. الآن آن لها تعود وتهز أركان الوجود. الآن
آن لها تعود
وتهز
أركان الوجود الآن.
آن لها تعود
وتهز
أركان الوجود. سيخطها عزم الجنود، سيخطها عزم الجنود.
على من ترفرف فيه لن
على من ترفرف فيه لن نقشا على.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการผู้สืบข่าวครับ กรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดเดียวที่ประชาชนมีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าของตัวเอง เกิดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ในครั้งนั้นนายธรรมนูญเทียนเงินจากพรรคประชาธิปัตย์ได้รับการเลือกตั้ง นายธรรมนูญไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจนครบวาระ สี่ ปี เนื่องจากเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงในฝ่ายการบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ จนไม่สามารถปฏิบัติงานได้ทำให้นายธานินทร์ไกรวิเชียรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ตัดสินใจใช้อำนาจตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปลดนายธรรมนูญออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ และหันกลับไปใช้รูปแบบการแต่งตั้งเช่นเดิม หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สภาผู้แทนราษฎร ลงมติให้ความเห็นชอบให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาจากการเลือกตั้งอีกครั้ง เป็นเหตุให้จากนั้นเป็นต้นมาเก้าอี้เจ้าเมืองกรุงเทพมหานคร ก็เป็นตำแหน่งที่บรรดาผู้ขันอาสาทั่วสารทิศต้องช่วงชิงผ่านกระบวนการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยเรื่อยมาจวบจนปัจจุบัน การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ก็มีการแข่งขันกันอย่างคึกคักเช่นเคย รายการผู้สืบข่าวจึงติดตามสัมภาษณ์ผู้สมัครทั้ง สี่ ท่านที่อยู่ในความสนใจของประชาชน สองท่านลงสมัครโดยสังกัดพรรคการเมืองใหญ่ทั้งเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ อีกสองท่านไม่สังกัดพรรคการเมือง ทั้งสี่ท่านจะเป็นใครเชิญติดตามชมไปพร้อมๆกันครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องประชาชน ชาวไทยมุสลิมนะครับ แล้วก็อยากกลับเรียนทุกทุกท่านว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาผมก็ได้ สนับสนุนกิจกรรมทางด้านต่างๆของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับมาโดยตลอดแล้วก็ตั้งใจว่าสี่ปีจากนี้ไปก็จะทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อให้พี่น้องชาวมุสลิมทั้งในไทยและที่จะมาเยือนประเทศไทยครับ
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมพลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหมายเลขสิบเอ็ดนะครับมีความยินดีที่ได้มีโอกาสมาพบกับท่านทั้งหลายในวันนี้นะครับและต้องขอขอบคุณน้องสื่อมวลชนทั้งหลายด้วยที่ให้โอกาสพี่นะได้มาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในวันนี้นะครับ
ครับก็ขออวยพรนะครับความสุขมาสู่ทุกท่านนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็จะมีวาระของพี่น้องประชาชนชาวมุสลิมโดยเฉพาะนะครับเมื่อวานประชุมกันก็กำลังดูว่าสิ่งต่างๆที่จะดูแลพี่น้องประชาชนชาวมุสลิมที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยเราจะทำแบบไหนอย่างไรนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทาง White Channel นะครับ ยินดีที่ได้พูดคุยทุกคนนะครับ ทุกคนมีความสุขนะครับ สันติสุขจงมีแต่ทุกท่านครับ
ธรรมชาติของการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย ผู้สมัครจะจูงใจผู้คนให้เลือกตนด้วยนโยบายเด็ดต่างๆ นานา นโยบายเล็กบ้างใหญ่บ้าง เวอร์บ้างสมจริงบ้าง เก่าบ้างใหม่บ้างคละเคล้ากันไป ในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เช่นกันครับ ผู้สมัครแต่ละท่านต่างมีนโยบายที่เตรียมกันมาเป็นอย่างดี ท่านผู้ชมคงจะต้องเป็นผู้ตัดสินกันอีกครั้งล่ะครับ ว่าคิดอย่างไรกับนโยบายเหล่านี้
ครับ อยากทราบว่านโยบายเด็ดของคุณโคสิทธิ์ที่คิดว่าจะเอาชนะใจกรุงเทพคืออะไรฮะ
นโยบายเด็ดคือกรุงเทพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นโยบายนี้เหมาะที่สุดกับภาวะนี้ เพราะว่าประเทศไทยเราโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเมืองหลวงเราเนี่ยเราล้าหลังและเสียโอกาสมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วนะครับ ที่เรากรุงเทพไปอยู่ในวังวนของการเมือง เป็นการแย่งมวลชนกันเพื่อการเมืองระดับชาติ ทำให้การพัฒนาเนี่ยติดขัดนะครับงั้นถ้ากรุงเทพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องทำงานเป็นสามกะแล้วครับ ทำงานกะเดียวไม่ทันนะครับแล้วก็นโยบายเด็ดก็คนจะต้องเลือกผมเพราะว่าผมเป็นผู้ว่าที่อิสระจากพรรคการเมือง เป็นนักบริหารนะครับ เป็นมือประสานได้สิบทิศ คือสามารถประสานได้ทั้งฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้าน ฝ่ายสภาผู้แทนราษฎร และฝ่ายวุฒิสภาตลอดจนทุกภาคส่วน เพราะกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ เป็นเมืองหลวงที่จะต้องอยู่ร่วมกับทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นการเมืองส่วนกลาง รัฐบาลกลาง การเมืองส่วนภูมิภาค การเมืองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาชนต่างๆนะครับ ภายใต้กรอบนโยบายกรุงเทพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ตอนนี้ถูกพิสูจน์แล้วนะครับ ว่าเป็นที่นิยมของทุกคนทุกกลุ่มเลย เนื่องจากในประเด็นนี้จะมีข้อแรกก็คือกรุงเทพมหานครต่อไปนี้กทมจะให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประชาชนจะไม่ต้องเดือดร้อนเวลาไปใช้บริการกรุงเทพมหานครไม่ต้องไปเข้าคิวไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องลางานเสียเวลาทำหากินไปที่กทม ไม่ต้องเอาลูกบุตรหลานต้องลาเรียนเพื่อไปทำบัตรประชาชน หรือไปติดต่อธุรกรรมของกทม จากนี้สะดวกเมื่อไหร่ไปที่นั่นนะครับกทมจะให้บริการเป็นสามผัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกับท่านไปเซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนท่านไปโรงพัก เหมือนท่านไปโรงพยาบาล สะดวกเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นนะครับ
ตามชุมชนต่างๆฝากมาก็คือเรื่องของยาเสพติดอันนี้เป็นเรื่องที่ว่าทุกคนเนี่ยมีความกังวลใจนะครับว่าน้องๆที่เป็นเด็กและเยาวชนเนี่ยกำลังจะเข้าไปใช้ยาเสพติดกันมากนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ทางพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ย ไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเรื่องตรงนี้เนี่ยผมก็กราบเรียนกับทุกท่านว่าเรื่องของโครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืนซึ่งเราทำประสบความสำเร็จที่ชุมชนคลองเตยเนี่ยนะครับก็จะกระจายการปฏิบัติไปยังชุมชนต่างๆนะครับโดยเฉพาะชุมชนของพี่น้องชาวมุสลิมนั้นก็อยู่ในข้อมูลของสำนักงานปปสอยู่แล้วนะครับซึ่งผมเคยเป็นเลขาธิการปปสมาก่อนก็จะเร่งรัดดำเนินการนะครับแล้วสิ่งต่างๆที่เราอยากจะทำก็คือว่าไม่อยากให้มีพ่อค้ายารายย่อยอยู่ในชุมชนแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอาน้องๆเนี่ยไปบำบัดรักษานะครับแล้วก็ส่งกลับคืนสู่ครอบครัวแล้วก็เฝ้าระวังดูแลชุมชนต่างๆเนี่ยให้เป็นชุมชนสีขาวต่อไปนะครับ
ครับนโยบายเด็ดที่ท่านคิดว่าจะเอาชนะใจคนกรุงเทพคืออะไรฮะ
ผมคิดว่านโยบายในการพัฒนาเมืองมันต้องมีความรอบด้านนะครับ จะทำในส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ พี่น้องประชาชนมีความกังวลเรื่องความปลอดภัย เรื่องยาเสพติด เรื่องมลภาวะ เรื่องจราจร เราก็ต้องมีนโยบายที่ที่ครบด้านนะครับ ผมคิดว่าจุดเด่นของ ของเราก็คือ การที่ สี่ปีที่ผ่านมานะครับทำให้มีประสบการณ์ มีความคุ้นเคยกับงาน และที่สำคัญรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำอะไรทำได้และทำไม่ได้นะครับ ดังนั้น นโยบายที่นำเสนอในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็นของจริงทั้งนั้นนะครับ เป็นเรื่องที่ทำได้ อาจจะไม่ไม่สามารถเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างภายในสี่ปี เพราะงานเมืองบางทีมันต้องใช้เวลา งานก่อสร้างบางทีต้องใช้เวลา นานกว่าสี่ปีนะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นได้เป็นไปได้นะครับ เป็นของจริงทั้งสิ้นครับ
เป็นเป็นนโยบายที่จะซื้อใจคนกรุงเทพได้ฮะ
จริงๆแล้วน้องมันไม่ได้แข่งที่นโยบายหรอก นะมันแข่งอะไรรู้ป่ะ มันแข่งที่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเลือกผู้สมัครที่สังกัดพรรคหรือผู้สมัครอิสระ ทำไมพี่พี่ถึงพูดอย่างนั้นนะครับเพราะแต่เดิมเนี่ยนะ การการ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมาจากการแต่งตั้งโดยรัฐบาลนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อแต่งตั้งรัฐบาลรัฐบาลก็สั่งผู้ว่าเนี่ยซ้ายหันขวาหันสั่งให้กระโดดตีลังกาก็สั่งได้กรุงเทพก็ไม่เจริญเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงได้เปลี่ยนแนวคิด นะจากการแต่งตั้งมาการเลือกมาให้สู่การเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็มีพระราชบริหารกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยมาจากการเลือกตั้งนะครับและต้องอิสระโดยไม่มีโดยไม่มีพรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งในตอนร่างกฎหมายใหม่ๆนะสื่อมวลชนก็จะกลายข่าวพี่น้องประชาชนก็จะทราบเจตนารมณ์นะครับ นะเพราะฉะนั้นผู้สมัครอิสระคือท่านพลตรีจำลองศรีเมืองที่ลงเลือกตั้งนะก็เลยรับการเลือกตั้งนะครับชนะพรรคการเมืองก็เลยทำไปแล้วท่านทำความดีนะครับ ทำงานเป็นที่พึงพอใจของประชาชนสมัครครั้งที่สองเป็นไงครับก็ได้รับการเลือกตั้งอีกนะครับแต่หลังจากนั้นท่านก็ไปเล่นการเมืองใหญ่ถูกไหมฮะ ไปเล่นการเมืองใหญ่ส่งนะรองผู้ว่าคือท่านร้อยเอกกฤษดาเนี่ย นะมาลงแทน นี่อิสระไม่สังกัดก็ได้รับการเลือกตั้งอีกนะครับเพราะในช่วงต้นๆที่มีกฎหมายใหม่พี่น้องประชาชนแล้วก็รวมทั้งสื่อมวลชนก็จะเข้าใจว่าผู้ว่านี่ต้องอิสระไม่สังกัดพรรค แต่ภายหลังต่อๆมาเนี่ยพรรคการเมืองก็ต้องยึดกรุงเทพเป็นฐานให้ได้ซึ่งมันไม่ถูกต้องแล้วอันนี้มันไม่ใช่เรื่องของการเมืองมันเป็นเรื่องของการบ้านที่จะต้องมาทำงานให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
คำถามยอดฮิตที่มักเกิดขึ้นทุกครั้งที่ฟังนโยบายสวยหรูในช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง ทำได้หรือเปล่า เรามาดูกันครับว่าเขาจะทำให้ประชาชนมั่นใจได้อย่างไรกับคำสัญญาที่สวยหรูในช่วงหาเสียงที่ผ่านมา
ที่มีการเลือกตั้งคือว่าทำได้หรือเปล่า
ครับ
ท่านจะให้ความมั่นใจไงกับอาจารย์ที่มีคำถามนี้อยู่ในใจตอนนี้ครับ
ครับ วันนี้เหมือนผมมาสมัครงานกับท่านเนี่ยนะครับท่านจะรับสมัครพนักงานหนึ่งคนเนี่ยท่านดูอะไรครับท่านต้องดูผลงานดูประวัตินะครับประวัติความเป็นมาผลงานที่เคยทำมาผมโฆสิต สุวิจิตรมีประวัติทำงานมาตั้งแต่เด็กนะครับผมเป็นเจ้าของห้างตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ห้างสรรพสินค้านะครับด้วยสร้างมือสร้างงานด้วยตัวเองผ่านงานมาสารพัดนะครับจนกระทั่งมาเป็นสื่อมวลชนมาทำ Media of Media นะครับก็คงรู้จักดีเจ้าของรายการบ้านเลขที่ห้าลูกทุ่งเวทีไทยที่นี่ประเทศไทยและสามก๊กและอีกรายการมากมายไม่ว่าสารคดีหรือบันเทิงหรือผมทำมาจนทั้งบริษัท Media of Media เข้าตลาดทรัพย์ได้การเป็นหนึ่งในสิบของบริษัทดาวรุ่งของตลาดทรัพย์ไทยนำเงินตรานักลงทุนเข้ามาเมืองไทยเยอะแยะแต่เกิดปัญหาตอนวิกฤตต้มยำกุ้งก็ความผิดพลาดของรัฐบาลทำให้พวกเราภาคเอกชนเดือดร้อนทุกครั้งแล้วเราก็ฟื้นฟูกลับมาได้ผ่านงานมาสารพัดประวัติผมเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีมาแทบทุกกระทรวงแทบทุกพรรคของรัฐมนตรีที่มาจากแต่ละพรรคเพราะผมสามารถประสานทุกฝ่ายเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ถ้าผมไม่ดีจริงไม่แน่จริงไม่เก่งจริงใครจะเชิญผมไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีเป็นมาแล้วแทบทุกรัฐบาลทุกพรรคทุกกระทรวง ล่าสุดผมก็มาทำข่าวจริงสปริงนิวนะครับเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งนำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมา สามปีก็ประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายทุกพรรคการเมืองทุกด้านอันนี้ก็ดูประวัติผมนะครับเสร็จแล้วก็ต้องสอบสัมภาษณ์ผมทุกวันนี้สื่อมวลชนก็ถามภาษณ์ผมนะครับก็เหมือนผมมาสมัครงานดูประวัติเสร็จสอบสัมภาษณ์ผมสอบเสร็จท่านต้องตัดสินใจให้คะแนนว่าท่านจะเลือกใครมาเป็นลูกจ้างมาบริหารกรุงเทพของท่านผมไม่ได้มาเป็นพ่อเมืองผมไม่ได้มาเป็นเจ้าเมืองไม่ได้มาเจ้าขุนนายตำแหน่งนี้เป็นแค่ตำแหน่งบริหารจังหวัดจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยเท่านั้นเอง
ทำได้จริงหรือเปล่า ท่านอยากมีมีวิธีที่จะ
คืออย่างนี้ครับผมคิดว่าเราเริ่มด้วยความต้องการของพี่น้องประชาชนชาวมุสลิมแท้ๆเนื้อๆในในพื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันไปแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นในภาพรวมขณะนี้ที่มีความต้องการตรงกันมีสองสามเรื่องนะครับเรื่องหนึ่งคือคือเรื่องของพัฒนาการพัฒนาคุณภาพชีวิตแหล่งชุมชนที่อยู่อาศัยซึ่งเขาไม่ต้องการจริงๆเนี่ยคือว่าพี่น้องประชาชนไม่ต้องการจริงๆก็คือเรื่องของปัญหายาเสพติดมันเป็นเรื่องความกังวลใจที่มีผลกระทบต่อต่อชีวิตความเป็นอยู่โดยเฉพาะลูกหลานเขาที่จะต้องเติบโตมาในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ที่หนึ่งนะครับสำหรับเรื่องที่สองเนี่ย เด็กๆที่เป็นเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตที่สำคัญของประเทศเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องการศึกษามีการเตรียมการเป็นอย่างดีนะครับเราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแต่วิถีชีวิตวิถีการเรียนการสอนหรือว่าศูนย์เลี้ยงเด็กวัยเด็กวัยอ่อนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ก็อันนี้ก็ต้องปรับปรุงดูแลแล้วก็เรื่องของอิสลามศึกษาเนี่ยผมคิดว่าผู้นำชุมชนพูดกันเยอะนะครับที่อยากจะให้มีการดูแลแล้วก็แก้ไขหรือว่าทำอย่างไรที่จะให้ น้องๆนักเรียนทั้งหลายต่างๆที่อยู่ตามโรงเรียนได้มีโอกาสศึกษาในเรื่องของ หลักการหรือคุณค่าของศาสนานะครับอันนี้ก็หมายว่าทุกศาสนานะครับแต่ว่าอิสลามศึกษาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่มีลูกหลานเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากก็อยากจะได้รับโอกาสนี้ด้วยเท่าเท่าเทียมกันแล้วก็สุดท้ายผมว่าเรื่องของการพัฒนาแหล่ง ที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะครับเรื่องถนนหนทางนะครับเรื่องสาธารณูปโภคเรื่องของปัญหาปากท้องเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของการสร้างรายได้อันนี้ก็เป็นภาพรวมอีกส่วนหนึ่งที่จำเป็นจะต้องดำเนินการเพราะว่ากระบวนการในการ หาเลี้ยงชีพหรือปากท้องอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นกระบวนการที่พี่น้องชาวมุสลิมก็พยายามที่จะรักษา วิถีชีวิตรักษาการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ที่น่าสนใจแล้วเราต้องมาร่วมกันพัฒนาร่วมกันดำเนินการให้เป็นรูปธรรมให้ได้ครับ
ทุกคนมีนโยบายครับแต่มีคำถามจากประชาชนเขามักจะตั้งข้อสังเกตว่านโยบายส่วนใหญ่เนี่ยจะทำได้จริงหรือเปล่า
ครับ
ท่านจะตอบคำถามกับประชาชนยังไงครับ
ครับคือถ้านโยบายคนอื่นผมไม่รู้ผมไม่วิจารณ์แต่นโยบายของผมทำได้หมด แล้วทำผมถึงกล้าใช้พันธสัญญาว่าหนึ่งปีเปลี่ยนแปลงสี่ปีเรียบร้อยเลยไปดูดิครับทำไมผมถึงกล้าพูดเพราะผมคิดว่าทำได้ไง นะถ้าทำไม่ได้ผมจะกล้าถึงจะพูดหนึ่งปีเปลี่ยนแปลงสี่ปีเรียบร้อยไงคนอื่นกล้าพูดไหม ไม่มีเลยนโยบายนู้นนโยบายนี้แล้วเป็นไงเสร็จเมื่อไหร่ชาติหน้า ถูกไหมของพี่เนี่ยหนึ่งปีเห็นผล นะครับสี่ปีเนี่ยเรียบร้อยนะครับ จะบอกให้เป็นรูปธรรมพี่ก็พูดไปแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วถูกไหมแล้วจะบอกเป็นไปได้ไหมเป็นไม่ได้มาถามพี่อื่นได้ไงขนาดพี่นะย้ำจนชัดเจนว่าหนึ่งปีนะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแน่แล้วสี่ปีเรียบร้อยแล้วมันทำไม่ได้ได้ยังไงถูกไหม
ก็เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับนโยบายที่ผมนำเสนอหาเสียงเมื่อสี่ปีที่แล้วนะผมทำเกือบจะครบทุกอย่างนะครับบางทีทำเกินด้วยซ้ำนะกล้องวงจรปิดสัญญาไว้ หนึ่งหมื่น ตัว แล้วก็ติดตั้งไป สองหมื่นสี่พัน ตัว พื้นที่สีเขียวสัญญาไว้ ห้าพัน ไร่ก็ทำไว้ไป สอง ห้าพัน กับ ยี่สิบสี่ ไร่เป็นต้นครับ
ท่านครับ มุสลิมกทมจะได้อะไรจากการที่ท่านเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
น้อง
กทมเป็นเมืองที่ส่งเสริมการแสดงออกของเพศที่สามท่านจะอธิบายพวกเขาว่าอย่างไร
คือคือคือความจริงแล้วผม
หาเสียงไปก็เหนื่อยเปล่า ยังไงท่านก็สู้ผู้สมัครสังกัดพรรคไม่ได้ ท่านฟังแล้วรู้สึกอย่างไรครับ
ครับ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดอย่างสิ้นเชิง
أركان الوجود الآن
آن لها تعد
وتهز
أركان الوجود، سيخطها عزم الجنود، سيخطها عزم الجنود.
على من ترفرف فيه لن.
على من ترفرف فيه لن نقشا على.